เที่ยงแล้วกินข้าวนะครับ ทำอะไรได้อะไรกินเนี่ยสองคน อ่ะสจถามสจกัน ได้อะไรกิน
ส้มตำ
ส้มตำกับ
นี่
ตำมะละกอใส่มะขามเหรอ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ใช่
อันนี้พริกอะไรพริกหรือเกลือ
พริกเกลือพริกพริกพริกเกลือ
พริกนะ อ๋อทั้งพริกทั้งเกลือ
อืม
ทำไมขี้มูกไหลนะ
มันเผ็ด
อืมอร่อยไหมครับอร่อยไหม
พริกขั่วพริกขั่ว
รู้ไหมเมื่อวาน นายกไม่มีแล้วนะบ้านเรานายกรัฐมนตรีอะรู้เปล่า
รู้
รู้ใช่ไหม
รู้แล้วรู้
เงยหน้ามาหน่อยนะกินอร่อยนะเออเขาจะได้จับไปติดคุกได้
อร่อยเลยนะ ดีนะจอย
อืม
อย่างเลยก็ได้
อย่างเลยจอยพี่คุก
<laughs> อ้าว กินข้าวอยู่เนี่ยอร่อยไหมอร่อยนะ ถามหน่อย เงินหมื่นได้หรือยังรัฐบาลที่เขาจะให้อ่ะได้ยังเนี่ยสจได้ยัง
ยัง
ยัง
ยังไม่ได้นะ
ยังเลย
เอาปลูกได้ยัง
ยัง
อืมแล้วดาวน์โหลดแอปทางรัฐไว้หรือยัง
โอ้ยทำมาได้ได้ทั้งครึ่งได้ปีแล้ว
ทำมาปีหนึ่งแล้วเหรอ ก็ยังไม่ทิ้งใช่ไหม
ยังไม่ทิ้งค่ะ
อ๋อมีความหวังอยู่ใช่ไหม เอา เงินหมื่นยังไม่ได้นะครับ <laughs> นายกคนใหม่ที่จะมาเป็นก็อย่าทิ้งทางรัฐนะพวกเรารออยู่นะครับความหวัง
ก็บังกำลังใจ
ความหวังไอ้คนที่ได้แล้วก็ยิ้ม
จะเอารอบสองค่ะ
รอบสองไม่ต้องให้แล้วนะไอ้พวกที่จะได้รอบสองไม่ต้องให้นะครับ อืม เอาเนี่ยคนที่ยังไม่ได้นะ อ่ายังมีความหวังอยู่นะครับทางรัฐยังไม่ลบทิ้งนะครับ โอเคนะอย่าลืมนะ ท่านนายกคนใหม่โอเคครับสวัสดีครับ